นั่นเป็นตาแซ่บบ่น้องนิ้ง
จ้า
จ้ะเอาชะอมลงไปเนาะ
ค่ะ นานๆเทื่อได้กินเนาะแม่เนาะ
แม่น
แซ่บ
แซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้อง
จ้าได้เลยแม่ใส่เลยจังแซ่บ
อื้อหือว่าแต่สิบ่เผ็ดพอตำยั่วๆเข้ากันแล้วออกสีเป็นตาเผ็ดขนาดนี้
ตาแซ่บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นำเด้อจ้า
แกงเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเดี๋ยวจะเอาปลาแดกใส่ก่อน ปลาแดกปลาร้าลงไปแกงเห็ดแซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนบ่ต้องใส่เนาะเดี๋ยวสิเค็มเพิ่นแฮงว่าแกงหอยบ่ให้เผ็ดแกงเห็ดบ่ให้เค็มอยู่จ้ะพี่น้อง เออ พุ่นนะ เดี๋ยวผมพริกยังบ่ใส่นะเนี่ย อ่ะเอาพริกลงแล้วพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวรอให้สุกก่อน นั่นเป็นตาแซ่บบ่น้องนิ้ง
จ้า
จ้ะเอาชะอมลงไปเนาะ
ค่ะ นานๆเทื่อได้กินเนาะแม่เนาะ
แม่น
แซ่บ
แซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้อง ชูรสลงไปอย่าใส่หลายสิแซ่บหลายพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ
ก็บ่ใส่อีกแม่จังได้แซ่บๆเลยจ้ะ
ได้พอแล้วพอแล้ว เอาอีตู่พี่น้องหรือใบแมงลักจ้ะ ไปสิพาไปเจียวไว้เท่านี้ จ้าพี่น้องเห็ดที่ต้มไว้จ้ะว่าที่ย่างก็สิบ่ทันย่างจ้ะ เป็น สิเป็นเส้นจังซี่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่าผมมีเวลาปิ้งเนาะนิ่งๆเนาะ
จ้า
สิกเสร็จแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ สูตรไปสูตรมันเด้อจ้ะพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะ
สีหน้าเพชรเนาะแต่ตาเพชรขนาดเลย
จ้า จ้า ตาแซ่บ
อ้าย ตาเพชรขนาดเลย เห็นบ่เอาบะสิดองบ่ได้ดองเด้อนี่ กินก็ยังบ่อิ่มมาซั่น <laughs> โหนะ เค็มซะแล้วเนาะจังหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมัน ใส่หลายพอบ่
จ้าได้เลยแม่ใส่เลยจังแซ่บ
บัดแต่สิบ่เผ็ด พอตำยั่วๆเข้ากันแล้วออกสีเป็นตาเผ็ดน่ะอย่างเงี้ย
ตาแซ่บ
พี่น้องอย่าว่าขาวเด้อจ้ะเนี่ย เผ็ดขนาดเลยเนี่ย เบิ่งพุ่นน่ะ ปาดโธ่ เฮ็ดให้สิกินหมดบัดทีนี้ เจ็บหลายนะ
เดี๋ยวจะสิกินเหลือ
พุ่นน่ะ โอ้ยหอมขนาดเลย มันจะพี่น้อง ยังกินได้อยู่เนาะนาง นานๆได้กินจ้าพี่น้องโอ้ย แซ่บๆ อ่ะบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ แต่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะนางเนาะ
จ้า
เป็นอันสำเร็จเลยเด้อจ้าพี่น้องทั้งแจ่วเห็ดทั้งแกงเนาะนางเนาะ
จ้า
ไปจ้าพี่น้อง